ทางนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับลงพื้นที่จังหวัดสงขลาติดตามการค้าชายแดนไทยมาเลเซียนะครับและความคืบหน้าก่อสร้างถนนเชื่อมด่านสะเดาแห่งใหม่กับด่านบูกิตกายูฮีตัมครับ โดยภายหลังการประชุมครม.สัญจรเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ด่านศุลกากรสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนไทยกับมาเลเซียและติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนเชื่อมด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่นะครับกับด่านบูกิตกายูฮีตัมของประเทศมาเลเซียระยะที่สองโดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้รับฟังบรรยายสรุปจากนายยุทธนาภูลพิพัฒน์นะครับรองอธิบดีกรมศุลกากรถึงสถานการณ์การค้าชายแดนไทยมาเลเซียซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีมูลค่าการค้ารวมที่ผ่านเข้าออกทางด่านศุลกากรสะเดานะครับรวมทั้งสิ้นกว่า สี่จุดห้า แสนล้านบาทสูงขึ้นร้อยละ สี่จุดแปด นะครับเมื่อเทียบจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่กว่า สองหมื่น ล้านบาทสำหรับการก่อสร้างถนนนะครับจะทำเป็นถนนคอนกรีต หก ช่องจราจรระยะทาง สามร้อย เมตรงบประมาณการก่อสร้าง ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขอรับจัดสรรงบประมาณงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เนื่องจากด่านศุลกากรนะครับเดิมมีความแออัดไม่สามารถรองรับได้ซึ่งระยะการดำเนินการนะฮะโครงการจะเสร็จสิ้นประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ตามแผนของประเทศมาเลเซียทำให้มีความจำเป็นในการใช้งบกลางเพื่อการก่อสร้างรวมถึงการประมูลหรือ e-bidding นะครับให้ทันเดือนตุลาคมตามแผนที่วางไว้พร้อมโครงการของประเทศมาเลเซียนะครับทางนี้นายกรัฐมนตรีได้ฝากให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังดูในเรื่องของงบประมาณนะครับและมองว่าโครงการดังกล่าวล่าช้ามา สาม ปีแล้วซึ่งนายอันวาอิบราฮิมนะครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้ฝากให้ทางไกล ขออภัยฮะได้ฝากให้ทางการไทยดูเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะครับผม